ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์กันอีกที น่าจะจัดเป็นออนไลน์ด้วย แต่รอนานขนาดเครื่องสำอางหมดอายุเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่โหดร้ายเหมือนกันนะ
ค่ะ แอบบอกนิดนึงอย่างคุณเอธงชัยเนี่ยดิฉันเคยไปหามาคือทั้งครอบครัวเล่นลิเกก็มาช่วยกันทำโรตีสายไหมแอบบอกอร่อยจริงๆแป้งนุ่มจริงๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะเอามาอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมก็เป็นศิลปินพื้นบ้านเหมือนกันคนนี้พ่อสมบัติสิงห์ลาภคือข่าวบันเทิงของเราเนี่ยสองปีก่อนเราเคยนำเสนอไปแล้วคุณอภิยาคุณผู้ชมคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือชั้นครูขนาดนี้ยังไม่มีงานเพราะโควิดสิบเก้า
อืม
เนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ช่วงปีใหม่ค่ะเป็นข่าวดีพ่อยิ้มได้นะคะเพราะว่ามีงานจ้างเข้ามาท่ามกลางความกังวลค่ะเพราะว่าในภาคอีสานบ้านเกิดของพ่อนั้นโอมิครอนระบาดหนักจริงๆค่ะแม้ไม่มีงานมาร่วมปีนะคะแต่ลีลาเป่าแคนของสมบัติสิงห์ลาภหมอแคนเทวดาแห่งที่ราบสูงพริ้วเหมือนเดิมคุณผู้ชมคะพ่อสมบัติเนี่ยแกซ้อมอยู่บ้านทุกวันแล้วค่ะช่วงไม่มีงานนะคะพอได้งานมาก็จัดหนักจัดเต็มความสามารถเพื่อให้สมกับที่ร้างเวทีมานานค่ะนี่เป็นเวทีแรกนะคะนับตั้งแต่มีมาตรการผ่อนปรนค่ะประเดิมงานที่งานมันแก้วเงินล้านและของดีประจำอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะพ่อสมบัติบอกว่าช่วงไม่มีงานลำบากมากลำบากขนาดไหนพ่อเองต้องออกไปทุ่งนาคุณผู้ชมขุดหอยขุดปูมาประกอบอาหารนะคะกลับมามีงานจ้างมีการแสดงอีกครั้งดีใจมากจริงๆค่ะแต่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนในภาคอีสานเนี่ยนะคะรวมถึงที่มหาสารคามบ้านเกิดก็ทำให้กังวลถึงอนาคตไม่น้อยค่ะ
ช่วงช่วงที่คุณพ่อว่างงานคุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
พ่อสมบัติสิงห์ลาภเป็นศิลปินผู้บกพร่องทางการมองเห็นนะคะโรคระบาดจึงเป็นความเสี่ยงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะการรับงานแต่ละครั้งภรรยาของพ่อสมบัติก็จะต้องไปดูแลใกล้ชิดคุณผู้ชมคือมันจะต้องมีเรื่องการเว้นระยะการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็การสัมผัสสิ่งของต่างๆต้องล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะส่วนอีกบทบาทหนึ่งที่ทำอยู่ตลอดเลยคือการเป็นครูค่ะช่วงที่ไม่มีงานแสดงพ่อสมบัติก็ยังสอนแคนให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจอยู่ตลอดนะคะโดยตอนนี้ความหวังเดียวของพ่อเลยก็คือขอให้ได้ใช้ฝีมือทางดนตรีหาเลี้ยงตัวเองต่อไปค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะในภาคอีสานตอนนี้ทั้งกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ที่อุบลราชธานีรวมถึงที่มหาสารคามคือมีข่าวการระบาดของโอมิครอนเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยนะคะเอามาดูกันว่าจริงๆงานกลับมาเนี่ยจะได้รับงาน